ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องน้ำหวานนะ นี่อยู่ที่โกสุมพิสัยนั่นเองนะ อยู่ที่สายฝนรถดัม
ใช่
อ่า อยู่ไม่ไกลนะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้แยกท่าพระขอนแก่นนะ เข้ามา สิบห้า กิโลอยู่ขวามือนะเพื่อนๆถ้ามาจากทางโกสุมปะ
ใช่ค่ะ
โกสุมเข้ามา ยี่สิบ โลนะเพื่อนๆอยู่ซ้ายมือ ก็หาไม่ยากนะ ก็จะมีรถดัมจอดเยอะๆอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าช่วงเวลาสิ้นปีแล้วหารถที่คุ้มค่าคุ้มค่าเงินที่สุดก็คือต้องรถดัมแบบนี้แล้วเพื่อนๆ
ใช่
วิ่งใช้งานได้แป๊บเดียวก็คืนทุน อ่า เดี๋ยวให้น้องพาเดินดูหน่อย อ่า เป็นไงบ้างคันแรก
คันนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นของรุ่น Revo ค่ะ จะเป็นปี
อ่า
สิบหก เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะเพลาเดิมเสริมแหนบนะคะ
อ่าฮะ อ่า
คันนี้จะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวเนี่ย ก็สามารถที่จะมีส่วนลดเนาะ แต่ละคันน่ะลดไม่เท่ากัน เดี๋ยวให้มาเขาเรียกว่ามาคุยกันก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
คำว่าเพลาเดิม เพลาเดิมก็จะแบบนี้ นี่
ใช่
ถ้าเป็นเพลาลอยเขาจะมีตัวยื่นออกมาตรงนี้นะ เพลาเนี้ยประมาณ สามถึงสี่ ตันได้ แต่ถ้าเพลาลอยปุ๊บก็จะ ห้า ตันได้สบายๆเลย แล้วก็มีรับประกันด้วยนะเพื่อนๆ ตัวนี้ลูกดัมแบบนี้รับประกันไปเลย สอง ปีเต็มๆ แล้วก็ลูกดัมเนี่ยยกได้ถึง สามถึงสี่ ตันเนาะในการยกดัมแบบนี้เพื่อนๆ แล้วก็ส่วนด้านเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนๆ ลายแบบนี้ นี่เดอะฮักแบบนี้นะจำไว้นะคันนี้ เครื่องยนต์เขาก็รับประกันไปให้หนึ่งเดือนนะเพื่อนๆ แล้วก็คันนี้มีแอร์แบ็กให้ละเรียบร้อยพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา ห้า speed เนาะ นี่ แดชบงแดชบอร์ดแบบนี้เลย ผ้าหลังคงหลังคา เบาะสวยให้มีฉีกขาดใหม่กิ๊บแผงประตูแบบนี้เลย นี่ ในราคาไม่ข้ามสี่แสนน่ะ ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
ได้แบบนี้ละ
เป็นตัวเริ่มต้นเลยรีโว
ตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ นะเพื่อนๆ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่า ได้ล้อแม็กด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะคันนี้
ให้แบบนี้เลย แม็กใหม่ยังใหม่ ส่วนคันนู้นน่ะ เป็นไง ขายไหม
คันนู้นขายค่ะ
อ่ะ
คันนี้ก็จะเป็นปีสิบแปดค่ะ
ปี สองพันสิบแปดนี่
เครื่องสองจุดแปดค่ะเอา
เครื่องท็อปสุดก็คือ สองจุดแปด
ใช่ค่ะเพลาเดิมเสริมแหนบ
เพลาเดิมเสริมแหนบก็คันนี้ก็เบื้องต้นก็ สามถึงสี่ ตันสบายๆเลย นี่แบบนี้ ราคานี้คือรวมโอนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆรถทุกคันเนี่ยมีเข้าไฟแนนซ์ได้ เล่มมีพร้อมโอนทุกคัน แจ้งลงเล่มเรียบร้อย ขับไปสบายไม่ต้องกลัวตำรวจจับนะ
ก็คือเราจะบริการโอนฟรีให้ลูกค้าค่ะ
อ่ะ อืม
เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายฟรีหมดเลยอ่า
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าคันนี้ก็สวย ขึ้นอยู่ความชอบละ สีแต่ละอันนี้เหมือนกันนี่สีเทาก็ดูแบบผู้ดีผู้ดีหน่อย เอามาดูภายในสักนิดนึงนะ ก็ถือว่าสวยนะ ไอ้ล็อกอยู่ ฝั่งนู้นเปิดปะ จอดกลางแดดเลยเห็นแบบสีสันแบบสวยๆอ่ะ แล้วก็มีอีกเพียบๆเลยนะ อันนี้เป็นลายม้า มีลายม้าลายเดอะฮัก นี่นี่ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็ดูแลรักษาง่าย กระจกมือหมุน เบื้องต้นเลยทั่วไปสีสวย สีทุกคันเนี่ยเก็บมาหมดละแบบคือสวยเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวอีกติดตามไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจะมี Ep สองอีกก็มีรถบ้านๆทั่วไปก็มีนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ส่วนคันนี้
คันนี้นะคะจะเป็น ปี สิบหก ค่ะเครื่องสองจุดสี่
ซีสิบหก
จะเป็นเพลาลอยค่ะคันนี้
สองจุดสี่ เพลาลอยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูความแตกต่าง เพลาลอยก็จะแบบนี้ บรรทุกได้ห้าตัน นี่ สบายๆ นี่เพลาลอยก็จะมียื่นออกมา นี่ตัวนี้ยื่นออกมานะ ค่าทำนี่เป็นแสนนะ ที่เขาทำกันนะ
ใช่
เป็นแสนเลยเพื่อน ส่วนอันนี้เพลาเดิม เพลาเดิมไม่มียื่น นี่ วิธีดู แล้วก็เสริมแหนบเรียบร้อย โอ้โห ดูแหนบบรรทุกเขาแบบ อัดเต็มอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะพิเศษตรงที่ราวค่ะ
อืม
สามราวที่เราเพิ่มขึ้นมาจะเป็นเหมาะสำหรับการเกษตรค่ะ
นี่
โดยเฉพาะ
อ่ะเกษตรบรรทุกมันบรรทุกอ้อยได้
ใช่ค่ะ
อืม สบายสบายเลยนะ ในราคาคันนี้เป็นไงบ้าง
คันนี้จะอยู่ที่สี่แสน
อือฮึ
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นห้าพันนี่ประมาณนี้ ไมล์ก็ถือว่าโอเคนะ ไมล์ก็ประมาณสามหมื่นกว่าเท่านั้นเอง ซื้อมาก็เอามาทำดัมได้ละ เรียบร้อย ส่วนด้านในก็มีหน่อย
ใช่
ใครมองหาราคาที่แบบเริ่มต้นไม่แพงมาก เขาเรียกว่ามือใหม่อยากลองดัมดูอ่ะ อันนี้เป็นไงราคาเริ่มต้นกัน
คันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของ Isuzu D-Max ค่ะ จะเป็น สองจุดห้า เพลาลอยราคา
สองจุดห้า เพลาลอย
ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่าเนี่ยเริ่มต้นละ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะ มีส่วนลดนะ เข้ามาคุยได้ ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะขอโทษทีค่ะ
นี่ อ่าถูกกว่าเดิมอีกนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็คือ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น มีทอน
ใช่ค่ะ
นี่ไม่รวมส่วนลด อันนี้ก็จะเป็นแตกต่างก็คือเพลาเขาเรียกว่าสอง
สองราวค่ะ
สองราวก็บรรทุกหินได้ ใช่ไหมหิน แล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานก็ถอดออกได้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อย่างนี้
อ่าถอดได้
เปิดได้สามด้าน
อืม
ค่ะ
เห็นคนก็ใช้เยอะแล้วนะ เนี่ย นี่ก็เป็นภายในเขานะเพื่อน ก็พวงมาลัย power อะไรทุกอย่างมาเต็มหมดเลย
ใช่ค่ะ แอร์เย็นทุกคันค่ะ
อืม นี่เป็นสีแดงด้วย สีแดงแรงฤทธิ์ ได้ล้อแม็ก นี่แบบนี้เลย สวยๆ ส่วนด้าน ด้าน ด้านในก็มีอีก ถูกๆก็มี เดี๋ยวค่อยไปดู ส่วนคันนี้อ่ะ
ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นปี สิบเก้า ค่ะ เครื่อง สามพันเพลาลอยค่ะ
ปีสิบเก้าเครื่องสามพัน เพลาลอย
เป็นรุ่นใหม่เลย
ราคาก็
ราคาคันนี้จะอยู่ที่
แตกต่างไหม
สี่แสน เอ่อ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็คือได้เพลาลอย คันนั้นก็ลอยแต่ว่าปีเขาอาจจะลึกหน่อยใช่ไหมอันนี้ปีใหม่หน่อย
ใช่ค่ะตัวนั้นจะปีสิบสี่ค่ะพี่แต่ตัวนี้จะปี
อ่า
สิบเก้า
นี่เห็นไหม เพลาลอยแบบนี้เลย แล้วก็เป็นคอกแบบว่า สอง layer ยกดัมได้โดยที่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคันหนึ่งคันอีกคันหนึ่งเขาจะยกดัมโชว์นะ อ่า อันนี้ก็เป็นภายในนะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลย ได้ล้อ ล้อใหม่แบบนี้เลย นี่ รอบคันนะ นี่ ส่วนคันนี้ เป็นเครื่อง
ส่วน
สามพัน
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นปี ยี่สิบ ค่ะ เครื่อง สามพัน เพลาเดิมเสริมแหนบค่ะ ราคาก็เท่ากับปี สิบเก้า เลย
อืม
ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ไม่ทิ้งกันเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยมะ
ได้
อ่ะ ให้น้องเขาดูห้องเครื่องหน่อยนะ คันนี้ก็คือได้ใหม่นะ แล้วก็เครื่อง สามพัน ด้วยนะเพื่อนๆ สีบรอนซ์เงิน ได้ล้อใหม่ยางใหม่นะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ห้องเครื่องสวยๆเลยเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะ มี เอ บี เอส ให้แล้ว ไม่ต้องกลัวเลย นี่
ก็จะได้แบตใหม่ด้วย
แล้วก็แบตใหม่ ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราไปยกดูโดยที่ไม่สตาร์ทเครื่องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาโชว์ยกดัมหน่อย เราจะมายกดัมดูนะ ที่เพื่อนๆดูว่าไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะ ก็ถ้าแบตเต็มอ่ะ เพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่อันนี้ยกแล้วนะ เงียบมากเลยอ่ะ อ๋อ นี่ โดยใช้แค่รีโมทตรงนี้นะเพื่อนๆ
ใช่
นี่เห็นไหมน้องเขากดปุ๊บ ขึ้นลงได้เลย นี่ ก็มีเสียงมอเตอร์ทำงานอยู่ไฮดรอลิกนิดนึง นี่ แต่ว่าต้องมีแบตเตอรี่เต็มเนาะ
ใช่
อ่า แบตเตอรี่ต้องดีและเต็มด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับแบตโดยตรงค่ะ
อ๋อ นี่เพื่อนๆดู สูงมากเลยนะ นี่ ตอนยกต้องดูดีๆนะ แบบอย่าให้ลงรถ โห ยกก็เกือบหกเมตรอ่ะ ดูดิ อ่า นี่ยกลงละ เท เท นี่เทเสร็จปุ๊บ นี่ ก็ปิด อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเพลาธรรมดายังไม่ลอย อ่าเพลาธรรมดาอยู่
ใช่ค่ะ ก็บรรทุกได้ประมาณสามตันค่ะ
บรรทุกได้สามตัน ส่วนอันนี้บรรทุกได้สามตันเหมือนกันนะในการยกนะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็รับประกันเนี่ยกดเล่นไปเลยสองปีเพื่อน มีปัญหาอะไรก็เข้ามาสองปีนะ เขาจะมี อ่า ที่ซ่อมให้ ส่วนเครื่องเนี่ยรับประกันไปเลยเดือนหนึ่งเนาะ วิ่งไปเลยยาวๆ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็มียกสูงก็มี ไอ้พวกโฟร์วีลไปแล้วเนาะ เนี่ยภายในดูให้นะเพื่อนๆ นี่ ภายในเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเอารถมาทำก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เอาคันนี้ก่อน
ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นโฟร์วินค่ะ
อือฮึ
ปียี่สิบสอง
นี่ไงโฟร์วีล
รุ่นใหม่เลย
ปียี่สิบสอง
ใช่ค่ะ เครื่อง สองจุดแปด
สองจุดแปด ราคาเป็นไงบ้างที่นี่
ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ค่ะ
เจ็ดสิบ ก็คือเจ็ดถ้วนเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ล้อแบบนี้เลยนะ
เพราะว่าจะได้ล้อใหม่ แม็กใหม่
ล้อนี่เกือบยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
สิบ เออ สิบแปด ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หน้าเป็น โตโยต้า โฟร์วีล นะ ภาคเหนือนี่ชอบเลยนะ แล้วก็แบบนี้เลย เอาไปดูฝั่งนี้ดูหน้าตาเขาหน่อย นี่หน้าใหม่ๆ แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะนี่ล้อล้นๆนะ แล้วก็มีด้านนี้ด้านสีขาว แบบนี้เหรอ อีกสองคันนะ ลูกค้ามานะเพื่อน อันนี้ราคาเป็นไงบ้าง
คันนี้นะคะจะเป็นปี ยี่สิบค่ะ
ปียี่สิบละ
ราคาก็จะอยู่ที่สี่แสน เอ่อห้าหมื่นห้าพันค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นห้าพันนะปีปีใหม่นะปีใหม่มันก็เลยราคาสูงหน่อย
ใช่ค่ะ ปีใหม่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะล็อกไว้ก่อนล็อกอยู่ไม่เป็นไรแล้วก็เป็น คันนี้ถูกสุดแน่เลย
อ๋อ คันนี้ใช่ค่ะ คันนี้จะเป็นตัวไททันค่ะพี่
ไททันรถปีเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะ รถปี สิบหก ค่ะ
อ่ะปีสิบหกราคากันไหมแรงไหม
ราคาอยู่ที่สามแสน
อ่ะฮะ
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
เนี่ยถูกสุดละสามแสนสองหมื่นเก้าพันไม่รวมส่วนลดนะได้แบบนี้เลยได้ล้อแม็กแล้วก็ได้อะไรแบบนี้เลยทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ใช่
สามตันสี่ตันดัมได้
ใช่ค่ะ standard ค่ะ
standard ก็เดี๋ยวติดตามไว้ Ep สองเดี๋ยวพาไปดูรถข้างล่างกันโอเคฝากเบอร์หน่อย
ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานเลย
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
อ่ะฮะ
จะเป็นเบอร์พี่ชายค่ะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ค่ะ
โอเคแล้วก็ add ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะทั้งสองเบอร์เลย
ใช่ค่ะ ทั้งสองเบอร์เลย
โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ